ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
ล็อกเป้าเข้าชาร์จกิจกรรมใหม่มาให้เสียเพชรกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นชุดผู้หญิงชุดใหม่นะครับมาพร้อมกับ skin ปืนอันใหม่ด้วยนะครับสเปซนั่นเองนะครับ มาในรูปแบบตู้สุ่มเก้าทีนะครับระยะเวลาการร่วมกิจกรรมถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เก้าทีนะครับการันตีล้างตู้ แต่ของรางวัลในตู้ไม่น่ามีกล่องสุ่ม skin ปืนมาเลยนะครับ ก็ของรางวัลใหญ่ก็เป็นชุดผู้หญิงสีขาว ชุดนี้นะครับแล้วก็ปืนสเปซนั่นเองนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่มาให้เสียเพชรกันอีกแล้วนะครับเป็น กล่องสุ่มชุดฟุตบอลทีมชาติบราซิลนะครับ Free Fire X กับทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ กล่องละเก้าสิบเก้าเพชรค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่า การันตีไม่มีเกลือนะครับก็คือ สุ่มได้ไปเลยนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะได้อันไหนแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่บอกว่าของมันต้องมีเลยนะครับ กิจกรรม top up ต้อนรับธีม Booyah นะครับเป็นกระเป๋า เพียงแค่เติมเก้าสิบเก้าเพชรก็ได้ไปเลยนะครับก็คุ้มมากเลยนะครับสำหรับกิจกรรม top up สัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆเป็นกระเป๋าปีกแสงใสๆออกสีส้มๆนะครับรีเวลหนึ่งรีเวลสองรีเวลสามก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรม top up Booyah Day มากันติดๆเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็คือเติมเก้าสิบเก้าเพชรได้ชิ้นส่วนอัพปืน Evo UMP ได้ลุ้นถึงสิบโทเค็นเลยนะครับอ้อผมได้สิบด้วยถือว่าคุ้มเลยนะครับ skin ปืน UMP Evo Booyah Day ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ teaser เปิดตัวอลังการงานสร้างมากเลยนะครับก็เป็น ปืน UMP อันใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่มาในธีมของ Booyah Day นะครับของรางวัลในตู้ก็มีกระเป๋านะครับที่น่าสนใจ แล้วก็กล่องศพนะครับ airboard ก็เฉยๆนะ skin สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เก่านะครับ มีกล่องสุ่ม skin ปืนอันนี้ด้วยน่าสนใจอยู่ แต่ที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนอัพปืนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเลือกของที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้นนะครับแล้วก็สุ่มของรางวัลที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปดูตัวค่าใช้จ่ายกันนิดนึงนะครับถ้าเราเหมาหมดตู้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรก็เท่ากับการสุ่มปืน Evo อันเก่าๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ผมจะล้างตู้อีกหรือเปล่า ปกติล้างตู้ตลอดเลยนะครับ ตู้สุ่มแปดทีการันตีกินเกลือ ว่าแล้ว เอ่อ แต่ความจริง ผมน่าจะเอาชิ้นส่วนอันเดียวออกไปนะ น่าจะเก็บกล่องสุ่ม skin ปืนไว้นะ เพราะว่ามันแค่อันเดียวไง เฮ้ย กระเป๋าออกเลยอะ กระเป๋านี้น่ารักเลยนะครับ ผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ เป็นนกยูงสีชมพูนะครับ อ่ะ ยาวไปฮะ เหมาแน่นอน อย่างน้อยมันก็ไม่ถึง สองพัน เพชรนะ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเพชรเองก็ยังถือว่าราคายังพอรับได้อยู่นะครับ ก็กดรัวๆเลยไม่ต้องคิดมาก ยังไงก็เหมาอยู่แล้ว อือหือ เนี่ย อันนี้ผมน่าจะเอาออกนะ น่าจะเก็บกล่องสุ่ม skin ปืนไว้ ตัดสินใจพลาดไปนิดนึงลืมดูนะครับ ว่ามันได้ชิ้นส่วนเดียวอ่ะ อือหือ เออ อันนี้ผมยังไม่มีนะ ใครมีแล้วก็เอาอันนี้ออกก็ได้นะครับ อ่ะ ออกไหม ว่าแล้ว แอร์บอร์ดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแอร์บอร์ดใหม่หรือเก่า แต่ผมยังไม่มีนะครับ โอ้ ครั้งต่อไป สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ผมว่าไม่ออกแน่เลย ออกอันสุดท้าย สุดยอดไปเลย กล่องศพ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร สุดยอดไปเลยตรงไหน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร จัดไปฮะ สุดยอดไปเลยอีกแล้ว ยู เอ็ม พี บูย่าเดย์ สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านี้มันมีปืน Evo ยู เอ็ม พี ไปแล้วนะครับ อันนี้เขามาปรับใหม่นะครับ เป็นแบบรูปแบบใหม่เหมือนปืนอันอื่นๆเลยนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูปืนกันนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ผมรีเวลหนึ่งนะครับ ก็ damage หนึ่ง อัตราการยิงนะครับ แล้วก็ลดความเร็ว reload ความเร็ว reload เนี่ยลดไปถึงสอง ผมว่ามันไม่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะอัพให้ถึงรีเวลสี่นะครับ สำหรับปืนอัพขั้นนะครับ ปืน Evo อัพขั้น แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆพอจะมีกำลังก็ควรจะถึงรีเวลสี่ขึ้นไปนะครับ ถึงจะดีนะครับ ถ้าไม่ถึงรีเวลสี่ก็ใช้ปืนตัวที่มีอยู่ดีกว่านะครับ อย่าง ยู เอ็ม พี Sakura หรือว่า ยู เอ็ม พี ที่เป็นกล่องกระดาษเสือนั้นน่ะ เอ้ย เสือหรือจระเข้นะ อันนั้นดีดีนะครับ ถ้าใครอัพสุดปืน Evo ดีกว่านะครับ เนี่ยค่า stat อะไรมันก็โอเคอยู่นะครับ ต้องแต่ต้องอัพเยอะๆนะ เอฟเฟกต์สวยนะครับ ยิงแล้วมีรูปหัวกะโหลกขึ้นน่ะ แล้วเนี่ยโหเป็นไงหัวกะโหลกไฟ อันนี้เปลี่ยนรูปแบบมานิดนึงนะครับ มีมีไฟเพิ่มเข้ามานะครับ damage สอง อัตราการยิงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ท่านี้นะครับ ที่ทุกคนอยากได้กันนะครับ สำหรับปืน Evo ทุกอัน ก็คนอัพสุดก็จะได้ท่าไปนะครับ ซึ่ง หมื่นหน่อยๆนะครับ หมื่นเพชรนะครับ สำหรับ ยู เอ็ม พี ก็เป็นปืนยิงระยะกลางนะครับ ใครใช้ตัวซากุระอยู่ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้ก็ต้องอัพให้สุดนะครับ ถึง รีเวลสี่ก็ยังดีนะครับ ถึงจะดีกว่าตัว ยู เอ็ม พีซากุระนะครับ
I always remember.
นี่ครับ อยู่นะล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะ
I always remember.
ตัวกระเป๋าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลงไปยิงในโซนฟรีสไตล์ให้ดูหน่อยละกัน อันนี้ยิงใกล้หน่อยนะครับ ยิงหัว ร้อยกว่าแล้วสี่สิบสามนะ ยู เอ็ม พี ก็เป็นตระกูลเดียวกับ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ แต่คนจะเลือกใช้ ยู เอ็ม พี มากกว่านะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมก็ใช้ ยู เอ็ม พี มากกว่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เป็นปืนยิงระยะกลาง ชาร์จก็พอได้นะครับ แต่ว่าสู้ เอ็ม พี สี่สิบ ไม่ได้นะครับ ลากหัวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆตั้งค่าด้วยนะครับ ติดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องลากแรงนะ ระยะประมาณนี้ กลางๆไม่ไกลมากนะครับ ลากแรงอยู่ ยิงตัวก็ประมาณนี้อยู่ที่หก เดี๋ยวผมจะลองกระเถิบไปยิงไกลๆให้ดูหน่อยนะ ยิงไกลๆก็ ยังลากติดอยู่นะ การลั่นรีเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้อัพถึงขั้นสุดนะครับ ความจริงก็จะไปเล่นหมวด สี่ วี สี่ ให้ดูนะครับ แต่ว่าอัดไป สามสี่ เกมไม่เจอ ยู เอ็ม พี เลยนะครับ เป็น ปืนอื่นมาตลอดเลย ก็เดี๋ยวไปเล่นแบบ หมวดแรงใหญ่แล้วกันนะครับ แต่ว่าตัดเป็นไฮไลท์เป็นช็อตให้ดูแล้วกันนะครับ
Tried to convince
ไปชมเกมไปเลย let's go
you I did not vibe with your energy.
ในส่วนของตัวปืนถ้าเราไม่ได้อัพขั้นสูงๆนะ ครับรูปแบบเอฟเฟกต์ปืนมัน
Us have no sympathy.
จะเรียบๆนะครับ
Girl, you know you do the most, hey. That's not my forte.
ประมาณนี้เลยนะครับ
Little shawty, I go ghost like I don't see you in my Dolce. I like I'm plain Jane. Look at her watch, she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, yeah, that's no way. Oh, I ain't have enough. And yeah, I try to teach you, but you can't learn how to love. You had me like, oh, I didn't had enough. I think our happy days are over, cause the sad ones had enough. Yeah, yeah, yeah. It's supposed to get happy, so just be grateful that you have it. It's obvious That I've been holding on. It's obvious that you be doing wrong. I notice your attention is somewhere else. Gone. You got so many promises, but life is unfair. It's gone. Got some baddies in my pockets like referrals. And then I know some women out here trying to change my world. You be out here showing your ass like you on some cover girl. Last time I checked, that was your nigga. Why your number for the world? Yeah, you know I just find it crazy cause I thought you was a rider. But now I got some shorties trying to save me like Messiah. My next boo, mommy made dinner, it was fire. Just care about my emotions, that's what I told you desire. Girl, you know you do the most. That's not my forte. Little shorty, I go ghost like I don't see you in my Dolce. I like 'em plain Jane, look at her watch, she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, yeah, that's no way. Oh, I ain't have enough. And yeah, I try to teach you, but you can't learn how to love. You had me like, oh, I didn't had enough. I think our happy days are over, cause the sad ones had enough. I think our happy days are over, yeah, that cup has run it off. If you think that I'ma kiss your ass, baby girl, you must not know. If one of your two plus four rip coat, we about to go smoke on this cut. Oh God, just know you'll never home, yeah. I fucked with you, I really did. I trusted you. Not again. That's crazy. You thought that you could play an ex-player, girl, don't play me. Girl, I will do you so damn wrong that you will really hate me. Uh-uh. Have my babies, no, no. I do Reiki, got my stones from Lil Haiti, no, no. Girl, I stay silent, yeah, money, it can't change me, no, no. So why you doing what you doing? Yeah, I could really use it. I heard you was fucking with some nigga way back when from a little bird. You think the streets ain't talking, but that night is loud as hell. As long as I keep a pure heart, I know I will always prevail.
สำหรับ ยู เอ็ม พี Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าของมันต้องมีเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า stat มันดีมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นปืน อี โว นะครับ ซึ่งความคุ้มค่าของมัน ถ้าเราอัพสุดมันได้ตัวท่าทาง ได้รูปแบบปืนแบบใหม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาท ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ช่วงนี้มีกิจกรรม top up ด้วยนะครับ ก็รีบไปเติมแล้วก็รีบมาสุ่มกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกปืนหนึ่งที่ต้องมีเลยนะครับ ปืนยิงระยะกลางนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ